คือว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอันนั้นบ่เฮ็ดห้องน้ำให้บ่ อ้ายมาเห็นต่างๆ
แม่น แม่นแต่ว่า เงินยังบ่พอ
เขา
ขอทางนั้นแล้วก็มาทางนี้แหล้วบ่ฮู้ว่าไผได้สิขอก่อนกันเนาะ
หึ ขอหยัง
ย้านว่าสิมีคนมาขอซุมน้องนั่นแหละ
บ่มี
เอ้ยกับน้อง
บ่ยังบ่มีอยู่ ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ยมายามใดก็
ยังโสดอยู่น้องก็ยังโสดอยู่
น้องๆยังโสดคือเก่า
หึ
สบายดีตอนเช้าๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ออกมา ทางชายแดนของสาละวันหรือตะโอยพี่น้องเอ้ย มากับบ่าวผู้ไทยเพิ่นว่าสิมาหาเยี่ยมยามถามข่าวน้องจ่อยน้องอ้อยเพราะว่าบ่ได้มาล้นนะพี่น้องเอ้ย ได้อยู่ประมาณเดือนหนึ่ง2เดือน ยันพี่ยันน้องลืมเพราะว่าเขาแต่ป่าช่วงหนึ่งแล้วก็ มีเบียกมีงานทางโรงเรียนเนี่ยมื้อนี้โอกาสดีก็มานำกันพ้อกันด้นแล้วบ่ได้มาหากันพี่น้องเอ้ย
สวัสดีเด้อ FC จานไก่สบายดี
สบายดีสบายดีโอ้ยโดนเลยเนาะบ่ได้พ้อกันเนาะ
ดนแล้วบ่ได้มาพ้อกัน
ประมาณ2อาทิตย์เลยพี่น้องเอ้ย
แม่นๆแล้วก็บ่ได้มาหาน้องอ้อยน้องจ่อยดนแล้วเนาะ
บ่เห็นกัน โอกาส คือก็เห็นจะไปจอบผู้สาวทางใดเดี๋ยวนี้นะ
โอ้ยสาวบอกสาวเบลพุ่นละ
ซาเบลโอ
แม่นๆสาวเผ่าตะโอ้ยคือกัน
้ทางนั้นเนาะ น้องบ่ว่างบ่มื้อนี้
น้องเพิ่นว่าไปเลี้ยงงัว
เออไปเลี้ยงงัว
แล้วก็บ่ได้ไปหาซับ
มื้อหน้าพาข้อยไปเด้อมื้อหน้าเด้อ
โอเคโอเคพา FC ไปเบิ่งนำกันมื้อหน้าเนาะ
ครับ ถามเบิ่งพี่น้องเอ้ย
แม่นๆ
เราสิไปหาน้องๆก่อน โอ้ คือต่างๆพี่น้องเอ้ยมาตะกี้ สวนผักเพิ่นก็เฮ็ดล่ะ คือสิแม่นทาง น้องอ้อยน้องจ่อยหรือว่าทางแม่เพิ่นได้เฮ็ดนี่ หลายสวนอยู่ นี่ตัวแปลกๆนี่ มาแต่เทื่อบ่เคยเห็น ห้องน้ำพี่น้องเอ้ยเคลื่อนไหวแหละ คือสิแม่นมีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นช่วยเหลือ ได้ยินทาง ทีมงานเฮาเว้าอยู่ว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นช่วยเหลือเฮ็ดห้องน้ำแต่บ่ฮู้ว่าไผพี่น้องเอ้ยเพราะว่า เฮาก็บ่ได้มาเฮิงแหละบ่ได้ไปกับทีมงานถือว่า สมควรนะนี่พี่น้องเอ้ย ประมาณเท่าใดนี่ ประมาณเมตร5คูณ2เมตร3เมตรพุ่นนี่ทาง โอ้สมควรเด้อพี่น้องเด้อ คักแล้วบัดนี้ก็มีห้องน้ำ แต่คนเนาะพี่น้องมาเล่นมาเที่ยวนี่ก็สะดวกสบายดีกว่าสิแล่นเข้าป่าพู้ตะกี้น้องอ้อยน้องจ่อยแล่นเข้าป่าทางพู้นเด้ กลางคืนไคแน่โอ้คักๆๆถือว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นแนมเห็นช่วยเหลือน้องนุ่ง อ่ะพี่น้องเอ้ยขึ้นไปหาน้องๆก่อน บ่ฮู้ว่า น้องๆอยู่เทิงเด้อบ่เพราะเฮานัดแล้วมื้อ ไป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  อยู่บ่เลยผู้สาวน่ะ
ตอนนี้กำลังสิขึ้น
โอ้รถเพิ่นซื้อใหม่บ่นี่รถนี่
ขึ้นก่อนไหมเจ้า
โอ้พี่น้องเอ้ย
รถใส่กบไหมติ
คักก็ดีนี่ คือว่าแหละบ่ได้มาเฮิงเป็นเดือน2เดือนน่ะหลายอย่างอยู่ได้เปลี่ยนแปลงแต่บ่ฮู้ว่า
โดนระบบขึ้นมาเนาะ
สถานะหรือจิตใจมันเปลี่ยนได้บ่
ว่าน้องจอยกำลังเข้าห้อง
คืองามแท้น้องอ้อย
เฮ้ยแต่งตัวไปงามเลย
คือพากันเฮ็ดงามแท้มื้อนี้
งามเนาะ แต่งตัวงามเลยพี่น้องเว้ย
ขี้ลายคือเขา
น้องมาแต่ไสเมื่อกี้นี่
ไปเฮือนหมอ
ไปเฮือนหมู่
เออเพิ่นหมู่
คิดว่านัดผู้บ่าวไว้
บ่มีผู้บ่าว
แม่นบ่
แม่น
บ่ได้มาโดนเด้อพี่น้องเอ้ย
โดนเลยเนาะบ่มา
ประมาณเดือนหนึ่งแหละครับบ่ได้มาหาเนาะ
มัน
กินน้ำ
แล้วทางไร่ทางสวนน่ะเช้าเช้าจอย
ทางให้เร็วแล้ว
แล้ว
โดย คนใหม่
มาส่งขาด
ไว้ไม่เก็บ
ส่งเงินบ่พอ ส่งเงินบ่พอแล้วส่งนะเขาเฮ็ด
ไม่เป็นจัง
ทางเจ้าอยู่ฝากเซ่มันบ่
แม่น
เขาบอกเขาแม่น้องไปใช่บ่
แม่นะ
เขาออกไปใช่ออกสวน
พ่อนะไปสู่ขอ
อยู่ขอไผ
สู่ขอลูกพ่อหอม
เออ
ไป
อ๋อ
อันนั้นนะ
อันนั้นบ่
อยู่ไส
อยู่ห้องบ่เอออยู่บ้านดงหั่นเด้ต้อมหั่นเด้เห็นบ่
อยู่บ้านดุง แม่นแม่น
ตอบ
แม่นๆ
ไผวะ ผู้ใดเด้อ คิดว่าไปสู่ขอลูกเขยมาไว้ให้ลูกสาวซั่นดอก
คิดว่าข้อผู้บ่าวมาบ่แม่นเนาะ
บ่แม่น
อืม พ่อแม่
บ่ได้ไปเล่นทางไหนบ่คืนนี้
บ่อยู่เฮือน
พ่อแม่น้องบ่อยู่นะเนาะ
แม่น
แสดงว่ามีแต่น้องสองคนอยู่
แม่นะ
กับหลานบ่
บ่มีหลาน
กับน้องบ่เออมีแต่น้อง
แม่ผู้หนึ่งนะไป เบิ่งเขาไปขอน้องสาว
น้องสาวอยู่ไส
น้องสาว
อยู่นี่ดิเลือดลูกพอกะลี
แสดงว่าเจ้าน้อยนี่มีงานได้นี่เนาะ
มีงานดองอีก
มาจอบกัน อยู่หลัง
ขอทางนั้นแล้วก็มาทางนี้แหล้วบ่ฮู้ว่าไผได้สิขอก่อนกันเนาะ
หึ ขอหยัง
ย้านว่าสิมีคนมาขอซุมน้องนั่นแหละ
บ่มี
เอ้ยกับน้อง
บ่ยังบ่มีอยู่ ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ยมายามใดก็
ยังโสดอยู่น้องก็ยังโสดอยู่พี่น้อง
น้องๆยังโสดคือเก่า
หึ ทำไม
คือว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอันนั้นบ่เฮ็ดห้องน้ำให้บ่
หยัง
อ้ายมาเห็นต่างๆ
แม่น แม่นแต่ว่า เงินยังบ่พอ
เขาเฮ็ดให้เขาโอนเงินยังบ่พอเนาะโอนให้ยังบ่พอพี่น้อง
แม่น
เออ
เงินบ่พอ
สมพอเฮาต่างๆคือว่าเห็นอันนี้
มาแปลกในชุดนี้พี่น้องมีห้องน้ำอีกเนาะ
แปลกๆรถก็คือว่ารถใหม่บ่
รถใหม่เนาะรถก็รถใหม่
แปลงเอา
แป้งตอนนั้นน่ะเนาะ
โดย
คิดว่าน้องอ้อยน้องจอยซื้อรถใหม่พี่น้องเอ้ยแล้วบ่แม่น
ห้องน้ำก็ห้องน้ำใหม่
ห้องน้ำก็ใหม่
รถก็รถใหม่
หักเบิดงบแล้วตอนนี้นะ
เบิดแล้ว
เบิดงบแล้วพี่น้อง
ได้ซ้ำนั่นเนาะ
แม่น
ใครอยู่หลายหลังคาแหละแต่ว่า
ยังบ่มีแนวมุง
มันยังเกิด
ยังบ่มีสังกะสี
ยังมีสังกะสีเนาะ
บ่มี
กับดินบล็อกเนาะ
แม่น
ดินบล็อกยังบ่พอ
คือดินบล็อกเบิดบ่
ยังบ่พอบ่ดินบล็อกเนาะเบิดแล้วบ่
บ่พอ
แสดงว่ายังขาดอยู่พี่น้องเอ้ย
ยังหลายอยู่พี่น้องเอ้ย
ยังสังกะสีบ่บ่ได้
สังกะสีกับดินบล็อกเพิ่นว่า
สังกะสีกับดินบล็อกเนาะโอ้ มาบ่ได้มาเฮิงนั่นมีแนวเปลี่ยนหลายอยู่เนาะจักว่าใจก็เปลี่ยนนำมาจาก
บ่ได้เปลี่ยนยังคือเก่าหั้นแหละ
ยังคือเก่าบ่
โดย
ใจก็บ่แม่นว่ามีใจสองใจสามบ่จัก
ใจหนึ่งใจเดียว
มีใจเดียว
ใจหนึ่งใจเดียวพี่น้อง
นี่ แม่เพิ่นก็อยู่พี่น้องคนหนึ่ง
แม่น้องเฮ็ดหยังแม่น้องบ่ได้ไปไสบ่
ฮะ
แม่น้องบ่ได้ไปไสบ่
บ่
บ่ได้ออกสวนบ่ พักผ่อนล่ะ
พักผ่อน
นั่นแม่เพิ่นอยู่ในเฮือนพี่น้องเอ้ย
แล้วบ่แล้วบ่ทางไร่ทางสวนน่ะแม่ เฮ็ดหลายบ่มื้อนี้โอ้ปีนี้ <laughs> ยันว่าเฮ็ดหลาย
เฮ็ดบ่หลายเนาะ
คือว่ายามใดก็มีแต่ไปทางไร่บ่เนาะน้องจอยเอาแห้งกันบ่
แม่น
ไปส่งแห้งเขาเจ้าอีก
แม่น
แบบได้แห้งกันนี่
ฮะ
ทางของซุมน้องแล้วล่ะไปทางซอยเขาอีกบ่
โดย
ไปช่วยกัน
โอ้ เข้ามาหลายคนก็แสดงว่าไปส่งเขาหลายเทื่อบ่
แม่น
พี่น้องทางนี่เพิ่นยัง
แบบว่าหมู่ มาช่วยเฮาสองมื้อเฮาก็ต้องช่วยหมู่สองมื้อคือเก่า
โอ้แนวนั้นเนาะคันสมมุติว่ามื้อเดียวเขามาหาคนนี่ก็เป็นหามื้อเพิ่นได้เขาไปซอยเนาะ
แม่น
พี่น้องเอ้ยทางนี่เพิ่นยังสามัคคีกันอยู่เลย เอาเหือเอาแห้งกัน ที่ว่าหัวสวนกว้างก็เพิ่นก็ซอยกันนะประมาณ 10-20 คนแล้วก็แต่ว่า บัดไปซอยกันคืนเพิ่นไปซอยคืนไปส่งแห้งยากๆหน่อยหนึงก็เนาะผู้เดียวเนาะแม่นบ่น้องจอย เมื่อยเนาะ
เมื่อย
เฮ็ดหยังน้องอ้อยคือเห็นเปลี่ยนสินตลอด ครับไปเปลี่ยนสินได้พี่น้องเอ้ยเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนสิน
แปลงร่างเลยพี่น้องเอ้ยสาวอ้อยเพิ่นแปลงร่างเลยพี่น้อง
แบบนี้ก็เต้นบ่ได้เด้แบบนี้เนาะนุ่งสินเนาะ คันว่าอยากเต้นไปเปลี่ยนทรงอีก
น้องเพิ่นเปลี่ยนเมื่อกี้ใส่ส่งแล้วเพิ่นเปลี่ยนสิ้นอีกพี่น้อง
มันเท่านี้ไก่จ้ะ
คือว่าหาผักคือว่าหาผักหาหยัง
จอยให้ไปเก็บผักกับไปเก็บ
โอ้
เก็บผัก อยู่ใช่แหละเก็บผักนะ
เก็บผัก ซื้อน้องสิกินข้าวบ่
ไป
ซื้อน้องสิกินข้าว
เฮ็ดหยังกันนี่นะ
สีอะไรดูอีก
แปลว่าแน่ๆเลย
เดี๋ยวว่า ดาว
สิกินข้าวบ่
บ่
ได้ยังกินข้าวมื้อเช้านะ
ปลาหาก็กินกินนี่เลย
กินกับหยัง
กินกับปลานี่แหละ
กินกับปลาปลาถึงหม้อ
นี่
โอ้มันเนาะ
ไม่นานหรอกปลา
คิดว่ากินกับปากบ่แม่นเนาะ
บ่แม่น
ซุมเราใช้จังซั่นนี่
ให้อ้าย
แต่งมาเขาให้แม่บ่
ให้อ้าย
คือมากินน่ะเด้
บ่มันต้องกิน กินอีก
นะ เป็นหีดเป็นข้องพี่น้องเอ้ยมาเพิ่นก็ต้อนรับ เพราะว่าบ่ได้มาเยี่ยมมายามเพิ่นแต่โดนนะได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วบ่จัก
2 ปี 2 ปี
2 ปีแล้ว ยาน FC เพิ่นคิดฮอดพี่น้องเอ้ยไปแต่ป่าแต่ดงได้ค่าเวียกแน่ช่วงนี้
แม่น
ก่อเองบ่ห้องน้ำนะน้องจอย ไอ้เคย
โดย
ไผเคยคนในบ้านนี่
แม่น
โธ่สมพอว่าได้ป้าพี่น้องเอ้ยผุนมอง คักก็ดี โพดมาบ่ไทยเพิ่นจอบ น้องอ้อยเก็บผักอยู่ ยังน้องๆว่าดินบล็อกบ่พอพี่น้องเอ้ย ดินบล็อกก็สิประมาณยังเท่าใดเนาะ ประมาณ50หรือ60ก้อนนี่แหละสงสัย แล้วก็หลังคาเพิ่นเฮ็ดได้แล้วสังกะสีนี่ยังบ่มี แต่ถ้าเบิ่งไปได้บางเทื่อมีเพิ่นใจดีเพิ่นซอยอีก เฮาก็บ่ได้มาเฮิงนะมีการเปลี่ยนแปลงหลายๆหัวสวนมันก็เต็มอยู่ ป้าล่มเว้ย ไม่ใช่น้องจอยน้องอ้อย เก็บผัก บัดบ่ก็ว่าผักนะ
แม่น โว้
บัดหอม <laughs> ผักบัว
ผักโบ
เฮ็ดจังได๋จ้ะ เอาเฮ็ดให้กิน อ๋อ
ปกติฮ้อนเนาะปานายมามันนี่คือหนาวๆว่าคือลมๆเลยนี่
แม่นอายมานะ
เอ
ลมเลย
อ
เมื่อวานนี้ฮ้อน
ว่านี่ฮ้อน
เอาปลากินเนาะ
ฮ้อนมาก
เอามีปลา
โอ้
ไว้มาผม
เอ็ดเปรียด
เอาปลาให้กินนะบัด สองสาวเพิ่น มามื้อนี้มานเว้ยตะกี้เพิ่นน้องเพิ่นสิเอาปลาสู่กิน
ได้กินปลา มาอุตามาตลอดเนาะคือว่าเขาเห็นเพิ่นไลฟ์สดตลอดเนาะ
มา
มาแวะตลอดบ่
เพิ่นว่างไหมเพิ่นว่างตลอดได้เพิ่น
เวอยู่
เพิ่นบ่ได้เฮ็ดหัวเฮ็ดสวนบ่เพิ่นนี่วะปีนี้
มื้อนี้ จักเราเฮ็ดหยัง
มื้อนี้ข้าคือว่าแก้ข้อแก้เหตุบ่
เก็บเคาะ
แม่นหากะเมื่อแต่อันนั้นนะ
เก็บเคาะ
หาก็เมื่อแต่นี่
เมื่อเอา
บ่
เมื่อเอายาเคย
น้องเมื่อแต่เฮือนบ่าวบุญตา
เออไปหาเราเบิ่งนึงนี่นะ
แม่น
คิดลงไปยังอยู่
อลิน
ไปลิ้น โอ้
อยู่เหือน เข้าเมือง
เข้าเมือง
ไปแปลงโทรศัพท์ก็เลยเว้ย
เป็นยังไงโทรศัพท์นะ
อยู่ซับปี้
เท่เลย
ดู
หัวมันเพบ่
แม่น
หัวยังเลยวะ
หัวสเต็ปบลู
หัวยังเท่นะ
บ่มีเสียง
หัว
เอ
เสียง
ซา
อไม่นะหัวไม่เนาะ
หัวไม้ใส่ไม้
แม่น
ใส่ไม้ขาด
หัวไม่หน่อยขาด
พี่น้องรอทาไปเบิ่งมันกินเพิ่นบ่ มาตะไก
โอ้ยนี่ได้หัวหน้านี่เบิ่ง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 โอ้ย เบิ่งเขาเชื่อไว้นี่ รุ่นนั่นนี่พี่น้องเอ้ยหนาวมื้อนี้แปลก เมื่อวานนี้ยังร้อนอยู่แดดเปรี้ยงๆมื้อนี้หนาว ถือว่าพายุสิเข้าอีกบ่ผู้ ครึ้มมาบ่ทีบคือฝนจะตกนี่
น้องว่าบ่เบิดบ่เข้ามัน
บ่จักเฮ็ดไร่บ่จักเฮ็ดนาเนาะ แม่นบ่ไร่ก็เฮ็ด
เฮ็ด
นาก็เฮ็ด
บ่มีนา
เอ้าคือว่าตอนนั้นอยู่ทุ่งนาเนี่ยนาไผซั่น
น้ำมีน้ำบ่หลาย
บ่หลาย
น้องเพิ่นกำลังสิย่อข้าวมากินพี่น้อง
หายบ่อยากเสือสายตา
ป้ายังปลาปากบ่ ปลาปากเป็นหรือปลาปากตาย
ฝากตายแล้วนี่นะ
ปลาปากตายแล้วแนวนี้เนาะปลาปากเป็นนี่ลอยแล้ว
เอามาพี่น้อง
เด็ดอ่ะ
น้องเพิ่นเอาปลาสู่กินพี่น้อง ปลาเซ่ติเนาะ
แม่น
พอน้องได้หลายบ่ซั่น
บ่หลายปานใด
ใส่ก็พอได้เนาะเราใส่เนาะ
ไปเนี่ยไปใส่มองนำเรา
ผู้เดียวเรา
เดี๋ยวเราพายเรือผู้เดียวเลย
แม่น
โอ
แม่นี่บ่ได้ไป้นำบ่
บ่
คิดว่าเอาแม่ไปนำ
ยันว่าโอ
มอง้เลิกๆใส่ได้เชิญได้พายผู้เดียว
นั่นได้บ่เจ้าก็เห็นแนวใด
เก่งเติบแสดงว่า
นั่นได้บ่หาลูกเขย
เอาลูกเคยฝั่งลาวฝั่งไทยพุ่นนะมา
คันมีลูกเขยก็ลูกเขยช่วยแหละ หรือบ่ก็สองคนชุมน้องได้ไปหากินเปลี่ยนบัดนี้
น้องบ่เป็น
โอ้ มาพี่น้องมานี่กินปลา แจ่วหมกเผ็ด เอานะกินนะกิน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 
กินแล้ว
กินแล้ว
กินแล้วนะ
โดยน้องๆกินแล้วหากันแล้วกินนี่เลยข้าวเช้า
สมพ่อมันกินแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยเพิ่นย่อให้เฮา ได้มาประเทศกินกินจ้ะ
กิน
คือเอาอยากเข้าอยู่
กิน
กินนะกินให้แล้ว
กินไหม
ยัง
กินไหม
บ่าวไทยยังบ่ได้กินข้าวเด้อบ่าวไทย น้องก็กินนำกันหั่นนะ
บ่ได้กินเพราะว่าบ่ได้กินข้าวอยู่เฮือน น้องๆนนท์น่ะเด้
แม่น
มารอกินข้าวบ่เนาะวานนี้ก็น้องเพิ่น เฮ็ดสู่กินแต่ว่า ทีมงานจักอันนั้นเพิ่นพาออกไปเนาะก็บ่ได้กินซ้ำพี่น้องเอ้ยโอ้ย
ทีมงานอิหยังทีมงานเชโปนบ่
แม่นทีมงานเบาโกยกับบ่ลา
แม่น
สมพอเห็นสุดเจ้าไลฟ์สดอยู่
เพิ่นมา แม่นๆ เพิ่นมาก็ ถ้าว่าเบาโกยกับบ่ลาเห็นคลิปนี้ก็มาเด้อมากินข้าวนำกันเด้อเบาโกยเบาลาเด้อ เมื่อวานนี้บ่ได้มากินเจ้า
เจ้าพี่น้อง ป่าธรรมชาติป่าน้ำซี
ปานาสิ
คนกับคนธรรมชาติ
ปลาธรรมชาติ เขาก็
มีแต่แนวธรรมชาติได้นี่พี่น้องเอ้ย
เขาธรรมชาติ
บ่ได้แต่ง
บ่ได้แต่งบ่ได้แปลง ถ้าแต่งนี่แฮ่งสิงามกว่านี้เนาะ
เสริมปากเสริมดังเนี่ยเนาะ
เสริมปากเสริมน้ำแล้วก็เสริมอกตัวหนึ่ง
เชิงกลมเชิงกลม
งามธรรมชาตินี่แหล้วงามดี แต่งแปลงก็งามอยู่ก็งามอีกแบบนึงเนาะเอาไทยเนาะ
นะ
ผู้ว่าบ่ได้ไปเรียนนำบ่เมื่อคืนนี่
บ่มี
บ่มี
มีอยู่คนไป
มีอยู่
แต่บ่ได้ล่ม
คือมื้อน่ะเห็นมาอุตาเขาในห้องบ่มื้อน่ะเพิ่นไปถ่ายในห้องบ่
แม่น
เออเนาะ เปิดใจห้องสาวโสดว่ะ
ห้องก็หกหก
เออบ่
ไปนำกันเบิดช่องเลยอะน้องๆเพิ่นจะติดตาม
ก็บอกสิน้องไปสองคนก็บ่
เออให้ซุมน้องไปก็ได้ซุมใหม่ทางถ่ายอยู่นี่
น้องไป
บ่น้องบ่ม่วน
น้องเพิ่นไป
บ่ม่วนจะได้ไปก็เต้นนะก็จะม่วนไปฮอดอาหารตามเดี๋ยวก็พากันเต้นอยู่
ไปนะใจ
ไป
ไป
บ่
ช่วยจะถ่ายอยู่นี่
บ่อายไปอยากให้อายไปนำ
อากาศอ้าวออกเลยพี่น้องเอ้ย
ม่วนให้กับเบรกตลอดนะ
น้องเพิ่นยกไว้
บ่าวไทยเพิ่นหิวข้าวนะมื้อนี้
เอาปิ้งปลา
หรือ
กินลายมันกินลายเป็นมือพิเศษ
ว่าอยากกินซีมือน้องน้อยน้องจอยบ่วะ
กินอาหารแซ่บนำเลยปิ้งปลา
แม่ปี
ปิ้งปลาขนาดตำแจ่วแค่ซื่อๆก็ยังแซ่บนะ
นี่สีมือกินแต่แจ่วก็ยังแซ่บ
อยู่ทางไหนหานตำทางเก่าพุ่นบ่
แม่น
เอออยู่ทางพุ่นพี่น้องเอ้ยจุดชุมอยู่ทางพุ่น
บางทีก็อาจารย์บ่อยู่
เออเอาคันบ่อยู่ได้เฮ็ดหยังบัดนี้เฮ็ดแนวใดบัดนี้คันเราบ่อยู่
ยันเราบ่อยู่ ยันหันบ่เปิดติ
ไปเบิ่งซื่อๆ
ไปเบิ่งซื่อๆไปเบิ่งก็มีแฮง
ไปเบิ่งบ่ใช่ก็ซื้อเป๊ปซี่มากินเนาะ
โดย
ไปพี่น้องไปบัดนี้
เดี๋ยวน้องเพิ่นว่าสิพาไปซื้อตำพี่น้อง
เธอเอา
ไป
ไป น้องเพิ่นว่าสิไป
รถใหม่พี่น้องเอ้ย
ลองอยู่มือ
โอ้งามใส่สีงามนี่เนาะใส่สีงามคือคนเลย
คนบ่งาม
โอ้
คนน่ะขี้ลายรถนำ รถก็ขี้ลายคือกันรถบ่
นี่น้องน้องเกิด ซื้อตำพี่น้อง
บ่ได้เปิดกระแจบ่จักคือติดบ่ได้ เออทอคือทอรถดีมเนาะ
ก็ เข้าเมืองนะ เช้านี่นะยันตำรวจเอา
รถใหม่พี่น้อง
เป็นไงเสียงมันดัง
เมนทอสิอ๋อ
รถใหม่ รถใหม่พี่น้อง
บ่ในเงินธนากะเปลี่ยนทองครับ
น้องเพิ่นว่าสิเปลี่ยนท่อแต่ว่าน้องบ่มีเงินพี่น้อง
เอาว่าใหม่
พอรอ
เก็บ
พอรถอันรถดีมตะกี้เนาะ
น้องยังบ่มี
นอนจะบุญเนาะ
รถก็เปลี่ยนเสื้อใหม่แล้วพี่น้อง
รถเปลี่ยนเสือใหม่คนก็เปลี่ยนเสือใหม่ ไปแหละไป
ไปจีเลยมาละ
เอ้ย
เอเล็กเลย
เออ
เสียงดังเลยพี่น้อง
เปิด
ตำรวจสิเอาแล้ว
ไม่ได้ขี่ไม่ได้กระยานได้
เดี๋ยวน้องขี่ก่อนเจ้าหน้าสินำไปเพราะแล้วไปทางชายแดนตะโอยแล้วไปทางนี้ และทางเมืองนี้เป็นเขาเมืองไปจังเลย
ตอนนี้กำลังเดินทางไปพี่น้องเอ้ย
อยู่ทางอุทิศห้านไผว่าห้านนั้นบ่
เดินทางไป เจวัด
งานเจวัด
เดินทางไปพูดเสาอ้อยสาวจ้อยกำลังถ่าย ไปกินตำอยู่ฮะพี่น้องเอ้ย นี่น้องไป
ไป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  คิดว่าผู้สาวจอดถาผู้บ่าวทางไหนสนอก
กำลังเดินทางไปพี่น้อง ว่าสองคนนะ
มีแต่ผู้บ่าวเมียปล่อยนั่นนี่
ตามไปเบิ่งกันอยู่ห่านพี่น้อง ยาวเลย ยาวไป
ห่านบ่ได้ใกล้ปานใดเนาะมาบ่ไทยเนาะ
บ่ได้ไกลปานใด
อย่าขี่แคบเด้อตกลงหั่นเด้
ใกล้
บ่เห็นดิของกล่องฮะ ย่านแต่รถแรงเท่านั้นแน่คนนั้น ห้านปิดพี่น้องเอ้ย
แม่พี่น้องเอ้ย
ไปคาบเวีย
ห้านปิดแต่กลับคืนพี่น้องเอ้ยห้านปิดพี่น้อง ห้านปิดแต่
บ่หม่อมเป๊ปซี่และจันบุเอ้ยแบบนี้
กลับคืน เป๊ปซี่คือเก่าโอ้
เป๊ปซี่ข้างในตะเวน
กลับแล้วพี่น้องสิได้ไปซื้อเป๊ปซี่น้องเพิ่นว่า มาลินดา ฮอดห้านแล้วพี่น้อง น้องเพิ่นว่าสิซื้อเป๊ปซี่ครับ
ผิดแผนอยากกินตำบ่ได้กินเป๊ปซี่
น้องเพิ่นสิมาซื้อ
บ่
เครื่อง
น้องอ้อย ตอนนั้นคืออ้ายเห็นอยู่นี่บ่จะมาขายเครื่องอยู่นี่บ่
แม่น
ตอนทวิตจะมาขายมันคือว่าเอ้าคือคุ้นๆหน้าว่าทางยังบ่ได้รู้จักกันเนาะ
คือนางเอก
งามเนาะ วันนี้น้องเพิ่นมาซื้อเครื่องพี่น้อง
ฮ้านเวียดพี่น้องเอ้ย
งามเป็นแบบซื้อหยัง
ครบสุด
โอ้เครื่องลายเลย
ก็ทุนน้ำมันนี่บ่
เวียดเต็ม เวียดบ่มีแต่พอ
กระแลมได้ซื้อบ่
เออ
เอารถอีกนะเอารถเอาจากหนึ่งนะ จาก10หนึ่ง รถไปจังหวัด
จูน้องเจ้านี่เด้ไล่เขาแล้วก็ซื้อกระแลมไปให้มันครบกันเอาก่อนใหญ่ๆนี่กระแลมเด้อ
เอา มันเบิดมันละ
เออกระแลมแบบนี้เนาะ
มันเบิดอ่ะ
บ่มีก่อนใหญ่ๆนะ
บ่มี
<laughs>
หนึ่ง
น้องก็ซื้อกระแลมพี่น้องซื้อเป๊ปซี่อีกเนาะ
แล้วก็ในตะเวนเบิดเท่านั้นแหละ
สี่
ไปตะเวน
ไปเสีย สาม ไม่เลย สี่หกแปด น้ำมวย ปิดตุยอ่ะ เธอก็ได้ค่ะ
เอาเท่านั้นบ่เนาะ
คบกันอยู่
ครบแล้วบ่
บ่
10,000ฮะ
ซุ่มน้องจะซุ่มแม่ซุ่มหยังคบกันน่ะบ่คือบ่ซื้อไปแล้วให้เขาคบกัน
ครบกันบ่ เอาครบก็เอาครบ
เออ
อันนี้นะ 10,000
คันบ่ครบก็
อันนี้ให้ก็ 10,000บ่เออก่อน
เลิก
2,000
แม่
คันว่าน้องอ้อยใจคันบ่ครบก็เลิก
ครบอยู่บ่
คันบ่ครบก็เลิก
ครบแล้วแต่เลิก
เออ
ครบนั่นจ้ะ ปิดตุยอ่ะ
ซื้อไปโลดมันคู่กัน
เอา20,000
เอาละ
ปิดอ่ะปิดตุย
เสียอากาศร้อนเนาะ
ปิดตุย
ตอนแรง
อากาศหนาวเถิด
อากาศหนาวไปแห้งดีแล้วอากาศหนาวสมมุติ
อากาศหนาว
น้องอ้อยเคยใช้อยู่บ่นี่
น้องอ้อย
คือบ่ซื้อไปใช้เวลาไปให้เนี่ย
น้องอ้อยคือไปใส่ตัวนี้ ไปใส่
เวลาไปให้จังไงพี่น้องเอ้ย
ชิลิก
เคยใส่อยู่
ต้องว่านะ
ใช้ไหนตะบอก
40อ่ะ เอาซ้ำก็ได้เนอะ
หรือ เอา45เอา
เลือกรถ
มักม่วงพี่น้องเอ้ย
รอบนี้เรือบ่ต้องทอนเด้อเพิ่นนะ
มักม่วงสมบ่ สมหรือหวานกรอบ จักสิว่าได้ไรเนาะ
เงียบเงียบ
เออ เงียบเงียบ
เงียบ
เงียบมันเงียบ
หวานหวาน
หวาน
หวานเออ
หวานหวานเพิ่นนะ
เลยระเบิดใน ปิด 20,000
จักปีแล้วจะมาขายอยู่นี่
ฮะ
ขายเครื่องอยู่นี่ได้จักปีแล้ว
ยังบ่ฮอดซ้ำ
18 ปีแล้ว
อ๋อโธ่
ยังบ่ฮอด
10 ปลายปีแล้วพี่น้องเอ้ย
เออ18 ปี
ยามกุดยามหยังกับเมื่อเลยเนาะยามบ้านเนาะ
เอออยู่เลยบ่เมื่อ
บ่เมื่อ
เออ
แต่มาอยู่นี่เมื่อยามบ้านจักเทื่อแหละเมื่อบ้านจักเทื่อแหละ
ทะเลแล้วฮงอ่ะ
เออมีเวียกกับเมื่อมาบ่มีเวียก้กับ
โอ โอ้คักแล้วค้าขาย
ฮงอ่ะทะเลเลย
ฮะ เออ
แบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยเขาว่าเรื่องหาเงินนี่สุดยอดเขา
นี่ เลย 25,000
เรือลาว
เอ็ดตัวจ้า
20,000
25
ใช่
ติดยังติด20,000เลย
เออ25,000ที่หลุดน้ำก็แล้ว
เอาให้ลา20,000น่ะพอ
พันฮะ20,000ฮะ
เออให้เช้านั่นแหละ
20,000 มึง ต้องแกะ เตะโอ้
พอดี 80,000 พี่น้องเอ้ย
มาอะไรเนาะไม่จะอะไรนะ
อีกี้
เออเอา11ดิ
โลบเกลือย ตักเลยแก
เบิด 80,000 80,000 กีบได้อบ่แม่น 80,000 บาท เอาข้างนอกก็ได้
เอาข้างนอกเอาก่อน
มาแล้วเราคนเราเราคงอ่ะ
เบิด 80,000 กีบบ่แม่น
ข้างนอกสองถุง
80,000 บาท ประมาณเท่าไหร่ประมาณ120 บาทพี่น้อง
ข้างนอกอยู่ฮานี่นะข้างนอกเบิดแล้ว
โอเค เอาหันไหม
นี่
ไปเสียอยู่
ซื้อไปบัดนี้ ไปพี่น้องเขาจะไปถาน้องๆอยู่เพื่อนก่อนน้องๆไปซื้ออันนี้อีกน้อยหนึง
ยามาได้นะ
หัวมาชุดนี้ก็เห็นบ่าวบุญตาวะมึงนึงเขานั่งอยู่คือบ่เห็นวะ จะมาบังไหน
เพราะว่า จอบลอยแล้ว
จอบลอย สงสัยจังหวะเขาไปซื้อเครื่องมึงนึงนี่พี่น้องเอ้ย
จับลอย
เพราะว่านั่งอยู่บางนึงก็คือบ่เห็น
นอกแก้ว
บินเอา
แทงแทงแทง
เด้อมา
แล้วก็ต้มขนมพี่น้องเอ้ย โอ้
ละแอนก๋วยเตี๋ยวเนาะ
น้องๆเพิ่น
อีมาละ
บอลมันตัก
ฉันเองซอยนะฉัน
บักม่วง
ใช่ชมเยอะมองยังผสมใช่
บักม่วงหวานนะนี่นะ
หวาน
ส่วนหลาย หวานอยู่บ่ น้อย
หวาน
แซ่บอยู่บ่พี่น้องเอ้ย
เคยกินจังบ่
บ่เคย
บ่เคยก็พูดแล้วว่าแซ่บเนาะ
ขนม
หายเสีย
มีแต่ขนมมีแต่ปลา
อ่ะพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ปลาโถพี่น้องเอ้ย สมหมกม่วงกินกับขนม บ่สมม่วงม่วงนะ
บ่สม
หมกม่วงหวาน
แม่น
หวาน
หวานคืออ้าย
หวานแล้วก็แซ่บเนาะหวานคืออะไรอีกเลย
ไอ้บุตตาคะ
เมื่อวานตะคม
เดี๋ยวพี่น้อง
ลองแล้วต้องติดใจ
อืม
เบียบ
โอ้ย ที่จะบ่เป็นเจียวนะเนาะเจียวอีหยังเกิดเจียวปลาแดกเนาะ
เจียวหวานนะคะ
เอามาพี่น้องมา
มองว่าเนี่ยมันครับ จะว่ามองส้มครับ
เจียวหวานนะ
แซ่บว่าจะบุด
สุดยอดสีมือ
หวานเนาะ
สีมือหวานคือน้องอ้อยน้องจอยละ
เอ้ย ไม่เคยกินหนอง
แต่ยังไม่เคยชิมเชื่อ
เอามาพี่น้องมา พี่น้องเอ้ยมาบัดนี้ก็ จะได้ปิดคลิปก่อนเพราะว่า เฮามีเวียกน้อยหนึ่งเลยสิไปทางหน้าต่อกับบ่าวผู้ไทย มาเยี่ยมมายามน้องก็บ่มีหยังพี่น้องเอ้ยมานั่งโซนั่งลบกันเด่นแล้วก็กินข้าวกินน้ำกับทีมงานเฮาคือเก่า
เดินทางปลอดภัยเด้อ
จะพอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเอ้ยขอบอกขอบใจหลายๆที่ติดตามรับชม
แจ๊ค